ฉีดให้ดูหน่อย โอ้รถเอาเลยเหรอต้นข้าวเนี่ย
ลดเลยพี่
เอาโอเคไม่ต้องฉีดแล้วจะเดินหน่อย <laughs> ดูที่ไหลแรงแค่ไหน ท่อ2 นิ้ว จวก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 เลย
ที่เลย
นาแล้งฝนไม่ตกไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยอม
สูบน้ำใส่นาแล้ว ที่อื่นน้ำท่วมที่นี่แล้งเฉยเลย เป็นการต่อตรงนะครับ จากระบบโซล่าเซลล์ ที่วางอยู่ตรงนู้นนะครับ8 แผ่น ต่อมาเข้าเครื่องควบคุมมอเตอร์ โดยตรงนะครับไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ไม่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์ และก็ต่อเข้ามอเตอร์3 เฟส มาขับหัวปั๊มน้ำชนเครื่องทั่วๆไปนะครับ ซึ่งปกติจะต้องใช้เครื่องรถไถนาลากนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแท่นมายึดมอเตอร์ สูบน้ำ นะครับน้ำจากฝั่งนี้มี แต่ฝั่งนี้แล้งนะครับ ข้าวก็ไม่ค่อยจะงามแล้ว น้ำแล้งนะครับ กำลังเติมน้ำให้ครับ ต่อมาด้วยสายยางขนาด2 นิ้ว นี่นะครับ นี่คือแผ่นโซล่าเซลล์ครับ รดต้นกล้วยเหรอ
บีบไม่ไหวบีบไม่ลง